ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ
ผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่และท่านผู้นำท้องถิ่นเจ้าที่สาธารณสุขและท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off ส่งมอบโปสการ์ดและเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงตามนโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคนจังหวัดแพร่ที่เคารพทุกท่านผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off ในการส่งมอบโปสการ์ดสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนะนำหมอประจำตัวสามคนและเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ตามนโยบายคนไทยทุกครอบครัว มีหมอประจำตัวสามคนจังหวัดแพร่ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดกิจกรรม Kick Off ในการส่งมอบโปสการ์ดแนะนำตัวสามหมอและเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงตามนโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคนณบัดนี้ ขอบคุณครับ
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน
สวัสดีครับ พวกเราทำหน้าที่อสมเป็นหมอประจำครอบครัวคนที่หนึ่ง พวกเราหนึ่งคนรับผิดชอบ แปดถึงสิบห้า หลังคาเรือนทำให้เขามีความมั่นใจว่าหากเจ็บป่วยยังมีเราหมอคนที่หนึ่งที่อยู่ใกล้
ในด้านสิ่งแวดล้อมได้ออกทำงานเป็นทีมเพื่อส่งเสริมป้องกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในชุมชน
รวมถึงการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเจ็บป่วย
และในสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้คัดกรองบุคคลเข้าออกพื้นที่ร่วมกับทีมควบคุมโรคติดต่อตำบล
พวกเราทุกคนภาคภูมิใจที่ทำหน้าที่อสม หมอประจำครอบครัวคนที่หนึ่งในชุมชน
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้ องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้า ประทานให้เจ้ ทวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน
พวกเราเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกวาง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ดิฉันผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกวาง
ดิฉันพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
ดิฉันเจ้าพนักงานสาธารณสุข
พวกเราเป็นหมอสาธารณสุข เป็นหมอคนที่สองประจำครอบครัวของประชาชน พวกเราหนึ่งคนรับผิดชอบประชาชน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
เรามีหน้าที่ให้บริการส่งเสริมสุขภาพ
บริการรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิ การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ และติดตามเยี่ยมดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องที่บ้าน หากผู้ป่วยมีความจำเป็นที่ต้องรับการรักษาที่มากกว่าระดับปฐมภูมิ เราก็จะอำนวยความสะดวกในการส่งต่อผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลสูงเม่น ซึ่งมีแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัว หมอคนที่สาม เพื่อเชื่อมประสานแผนการรักษาในระดับทุติยภูมิ และมีการประสานส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยเมื่อกลับสู่ชุมชน เพื่อดูแลต่อเนื่องตามความจำเป็น ซึ่งมีการส่งต่อข้อมูลให้กับอสม เพื่อร่วมกันดูแลต่อเนื่องที่บ้าน
การทำงานแม้จะรู้สึกเหนื่อยบ้าง แต่ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพให้กับประชาชน เพื่อการมีสุขภาพดี และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เขมินทร์ โชติวิรัชกุลครับเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ จริงๆแล้วหลักการของโครงการนโยบายสามหมอเนี่ยก็คือ การนำแนวคิดการดูแลผู้ป่วย จากเวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยทางด้านการรักษานะครับการบริการสาธารณสุข และการเพิ่มคุณภาพชีวิตจากปัจจัยสังคมที่ดีเนี่ยมาประยุกต์ใช้โดยทำให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น ผู้ป่วยและครอบครัวเนี่ยจะรู้อย่างชัดเจนว่าใครคือหมอประจำครอบครัวของเขานะครับและมีช่องทางในการติดต่อ ปรึกษาที่เหมาะสมและชัดเจน เช่นคนไข้มีเกิดการเจ็บป่วยก็จะรู้ว่าจะต้องติดต่อหมอคนที่หนึ่งซึ่งเป็นหมอที่ใกล้ชิดที่สุดก็คืออสมนะครับ ส่วนในด้านของหมอทั้งสามคนเนี่ย ก็จะมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นในการที่จะประสานเชื่อมต่อกันและการส่งต่อข้อมูลคนไข้เป็นลำดับขั้นไม่ว่าจะจากทางด้านหมอคนที่หนึ่งไปยังหมอคนที่สองไปยังหมอคนที่สาม หรือว่ากลับกันการส่งกลับจากหมอคนที่สามมายังหมอคนที่สองและคนที่หนึ่งเนี่ยก็ทำได้เป็นลำดับขั้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่า นโยบายนี้หากใช้ได้อย่างเหมาะสมเนี่ยน่าจะสร้างพื้นฐานของระบบสาธารณสุขระบบสุขภาพที่ดีของประเทศในอนาคตได้สวัสดีครับ
เราพร้อมส่งมอบสุขภาพดี ด้วยหัวใจสามหมอ
เรียนรู้ต่อสู้มาอย่าง ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน